วันนี้เวลา16นาฬิกา1นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกฐินนวเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารในการนี้ทรงรับผ้าใรจากเจ้าพนักงานสุภรัรทรงวางผ้าใรเนื้อพ่านแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาจสงใกล้เจ้าอาวาสทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาระ พระประธานพระอุโบสถทรงหยิบผ้าห่มสําหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานแก่เจ้าพนักงานภูสามาลาต่อมาทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นผ้าระหว่างพระกรและประนมพระหัตถินพระภักสูพระประธานทรงว่านโมตสะจบสามหนแล้วทินพระภาคสู่ที่ชุมนุมทรงทรงกล่าวคําถวายภาพพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปฏิโมกแด่พระสงฆ์รูปที่สองแล้วทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองภาพพระกฐิน วัดเทพศรินทราวาสเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปี2419เพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศลถวายสมเด็จพระเทพศริธทราบรมราชินีพระราชชนนีต่อมาในปี2439ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างสุสานหลวงไว้ในวัดได้มีพระราชประสงค์ให้เป็นชาวปรสสานสำหรับพระราชวงศ์ที่ไม่ได้มีการสร้างพระเมนในการพระราชทาน านเพลิงพระศพณท้องสนามหลวงนอกจากนี้ยังจัดให้มีชาปนสถานสําหรับชนทุกชั้นอีกด้วยนะักเป็นเรื่องพิเศษเนื่องจากโดยปกติแล้วจะไม่มีชาปนสถานภายในพระอารามหลวง ด้านสถาปัตยกรรมสําคัญของวัดได้แก่พระอุโบสถซึ่งมีขนาดใหญ่และงดงามได้วหลายรถน้ําเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธร,รูปสําคัญหลายองค์เช่นพระนิลันตรายพระพุทธร,รูปประจํา,า,ารัชกาลที่4และยังมีพระผาอิสริยาภรณ์ที่จัดสร้างขึ้นในสมัยรัชากาลที่หนอกจากนี้ยังมีวิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อเจ้าคุณนราร,ราชมานิต์หรือนามเดิมคือพระยานราร,ราชมานิต์ซึ่งเคยรับราชาการสนองพระเดชพระคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวต่อมา ได้อุปสมบทเป็นพระพิสุถวายเป็นพระราชกุศลและครองเพศบรรพชิตอบรมสั่งสอนธรรมะจนถึงแก่มรณภาพด้วยคุณความดีจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาจวบจนถึงปัจจุบัน และต่อมาเวลา16นาฬิกา39นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังวัดราชาทิวาราชวรวิหารเขตดุสิตในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภาพพระกรถินในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตทรงวางผ้าไตรเหนือพันแวนฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาจทรงใกล้เจ้าอาวาสทรงจุ จุดทูบเทียนเครื่องนมัสก,การบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถแล้วส่งจุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรังคารสมเด็จพระศีพระรินทาราบรมราชินีนาถ และจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสําหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูสามาลาเสร็จแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแวนฟ้านั้นผ้าระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักสู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วพินพระพักสู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคําถวายภาพพระกฐถินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปฏิโมกแด่พระสงฆ์รูปที่สองและถวายเครื่องบริวารพระกฐถินแด่พระสงฆ์ผู้ครองภาพพระกฐถิน และต่อมาทรงพระดำเนินเข้าหลังพระอุโบสถทรงวางพวงมาลายัยทรงจุดทูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนภาตแล้วทรงจุดทูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสารีรังคารสมเด็จพระศรีสวรินที่ราบรมราชาเทวีพระพันวษา,าอายิกาเจ้า วัดแห่งนี้เดิมชื่อวัดสมอรายได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อเนื่องมาตั้งแต่ในรัชสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชสมัยรัชกาลที่สี่ได้สเสด็จพระราชดำเนินมาประทับระหว่างทรงผนวดพร้อมกับพระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาวิหารรวมทั้งเป็นที่กำเนิดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายในรัชสมัยรัชกาลที่ห้าพระอุโบสถมีสภาพทรุดโทรมมากจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกแบบสร้างใหม่โดยมีลักษณะทรงคล้อมคล้ายนครวัด ปัจจุบันวัดราชาธิวาสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายมีพระพรมวชิรมงคลหรือชัยคุณวุฒโธเป็นเจ้าอาวาส